Good morning, World's Edge. Yesterday's Apex competition was a heck of a lot
เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ กำลังเข้าสถานะเฟส กำลัง reload
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
มันดีนี่จริง
กำลัง reload ฉันถูกน็อก
ดาวหนึ่ง
น็อกศัตรูนั่นแล้วกำลัง reload
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
ศัตรูถูก
คราวนี้ฉันถูกเนาะ
กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล
ฉันถูก
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
ฉันถูกน็อก
กำลังตรงที่รักษา
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
มี care package กำลังส่งมา
น็อกแล้ว
มี care package กำลังมาฉันเข้าไป
โอ้มันดีดีจริงๆกำลัง reload ได้เวลาไปแล้ว
กำลัง reload
กำลัง
ฉันถูกน็อกกำลังสแกนพื้นที่
ดาวหนึ่ง
กำลัง reload ไปเลยผู้ทักทายฉันถูกต้อง
กำลัง reload
กำลังศัตรูถูกน็อกแล้ว
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ฉันถูกน็อกแต่ยังมีชีวิต
กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
กำลัง reload ศัตรูไปสองสามราย
ฉันถูกน็อก
ศัตรูไปสองสามราย
กำลัง reload
ฉันต้องการเกราะ
ฉันถูกน็อกแต่ยังมีชีวิต
กำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลังสแกนพื้นที่
ได้เวลาไปแล้วกำลัง reload
ส่วนถูกน็อกแล้ว
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลัง reload กำลัง reload
ดาวหนึ่ง
ศัตรูบางส่วนถูกน็อกแล้ว
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
ดาวหนึ่ง
มี care package กำลังส่งมา
พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง
ฉันถูกน็อก
ประทานพลังแห่งการมองฉันเถิด
กำลัง reload ฉันถูกน็อก
กำลัง reload
กำลัง reload
ได้เวลาไปแล้ว
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว คราวนี้ฉันถูกน็อก
เป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์
ไปเลยพูดทักทายสิ
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
ฉันถูกน็อก
กำลังยิงอยู่กับที่
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลัง reload
น็อกศัตรูนั่น
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลัง reload อ๋อฉันถูกน็อก โอ้
กำลัง reload
ฉันน็อกไปมากกว่าหนึ่งราย
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ฉันถูกน็อก
กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันถูกน็อก
กำลัง reload
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
อีกรายแล้ว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลังยิงอยู่กับที่รักษาตัว
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลัง reload
น็อกศัตรูไปสองสามรายถูกน็อก
น็อกเป้าหมายแล้ว
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ศัตรูถูกน็อกแล้ว